เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 9 ค่ำเดือน 7 ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดี กรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ศาสตร์พระราชา กุญแจแห่งการไขวิกฤตค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ความสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทย ถือเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่ช่วยให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปให้ได้ ยิ่งในขณะนี้พวกเรากำลังเผชิญวิกฤตหลายด้าน โดยเฉพาะโควิด -19 ที่ระบาดไปทั่วโลก พวกเราคนไทยก็ยิ่งต้องการพลังแห่งความสามัคคี เพื่อนำพาให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ในวันนี้รายการสยามานุสติจะมาตอบคำถามที่เราสงสัยว่า มีแนวทางใดไหมที่จะช่วยให้พวกเราพากันรอดพ้นจากทั้งเหตุการณ์โควิด -19 ที่กำลังระบาด ตลอดจนมรสุมทางเศรษฐกิจที่เริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยขอนำข้อคิดจากคุณวิวัฒน์ ศัลยกำธรหรืออาจารย์ยักษ์ที่หลายคนรู้จัก ผู้เป็นทั้งนายกสมาคมดินโลก และที่ปรึกษามูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ช่วงที่โลกเกิดวิกฤต เราจึงรู้ว่าอาหารนั้นสำคัญกว่าเงิน จะเป็นไปได้ไหมที่เราจะอิ่มท้องโดยไม่ใช้เงิน พระองค์ท่านมองเห็นปัญหาเหล่านี้มาตั้งแต่ก่อนปี 2547 ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นเสาหลักในการแก้ปัญหา โดยต้องปรับแนวความคิดการดำเนินชีวิตใหม่ จากการมุ่งเน้นหาเงินทอง เป็นการสร้างพื้นฐานปัจจัย 4 ได้แก่ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค ให้พออยู่ พอกิน พอใช้ และพอร่มเย็น ยิ่งในช่วงโควิด -19 เราต้องกลับมาพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด สร้างภูมิต้านทานทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยการออกกำลังกายกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ซึ่งเราปลูกเองโดยไม่ใช้สารเคมี สร้างแหล่งน้ำของตัวเองมีอากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจ ไม่เพียงตัวเองรอดสังคมก็อยู่รอดประเทศชาติก็จะอยู่รอดด้วย อาจารย์ยักษ์ยังได้ย้ำอีกว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่แท้จริงนั้นแก่นแนวคิดอยู่ที่การหันกลับมาพึ่งพาตัวเองให้ได้โดยไม่จำเป็นต้องไปอาศัยกลไกของตลาด และการพึ่งพาตัวเองนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำทุกอย่างเองทั้งหมดแต่ให้ทำแค่เพียงครึ่งเดียวอีกครึ่งที่เหลือให้ใช้การแลกเปลี่ยนแบ่งกันกับคนอื่นเพื่อสร้างสังคมแห่งการพอเพียงขึ้นมาเหมือนเช่นการที่อาจารย์ยักษ์เอาข้าวไปแลกปลากับชาวเลซึ่งช่วยให้ทุกคนได้อิ่มท้องกันไปอีกหลายมื้อ สำหรับคนเมืองที่อาศัยอยู่ในเมืองอยู่ในที่แออัดมีที่ดินน้อยวิธีพึ่งตนเองง่ายที่สุดก็คือการใช้สื่อออนไลน์ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้คนที่เขามีที่ดินทำการเพาะปลูก เราอาจค้นหาบนโลกออนไลน์ว่ามีใครทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างติดต่อเขาเลย ถามว่าที่ปลูกเอาไว้เหลือกินไหมถ้าเหลือกินส่งไปรษณีย์มาให้เรา เราจะเป็นตลาดให้เพราะว่าเราต้องการกินคุณปลูกถ้าไม่รู้จะขายที่ไหนคุณส่งมาให้เรากินได้ แต่หากใครอยากที่จะลองเริ่มต้นหันกลับไปพึ่งพาตัวเองเป็นเกษตรกรมือใหม่แล้วล่ะก็อาจารย์ยักษ์ได้ให้คำแนะนำง่ายๆที่เอาไปใช้ได้สำหรับทุกคนแม้แต่คนที่อยู่หอพักหรือว่าคอนโดกลางเมือง คนเมืองถ้าอยากปลูกผักกินเองก็ทำได้เลยมีตัวอย่างในอินเทอร์เน็ตให้ลองทำตามอยู่เต็มไปหมด ทั้งการทำสวนผักคนเมืองปลูกสวนแนวตั้งที่สามารถปลูกกินปลูกใช้เองได้หรืออาจจะลองปลูกผักเลื้อยแล้วเก็บดอกมาทำยาสระผมก็ยังได้ เราสอนวิธีการทั้งหมดนี้ให้พวกเราได้หันกลับมาพึ่งพาตัวเองกัน เพราะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือปรัชญาแห่งการพึ่งพาตัวเอง ท่านผู้ฟังคะถึงแม้อนาคตที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้าอาจมีวิกฤตอีกมากมายรอเราอยู่ สิ่งที่จะช่วยให้พวกเราผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันคือการพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด เริ่มเรียนรู้สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเราแข็งแรงเมื่อตัวเราเองเข้มแข็งแล้วก็ต้องเรียนรู้เพื่อแบ่งปันให้กับผู้คนและเมื่อใดที่ผู้คนรอบข้าง อยู่กันได้แล้วพวกเราต้องจับมือสร้างเครือข่ายสังคมเพื่อกระจายแนวทางแห่งความพอเพียงออกไปให้ได้มากที่สุดมาเริ่มต้นที่ตัวเรา ต่อไปก็คนรอบข้างแล้วช่วยกันขยายออกไปสู่สังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ และในยามที่ประเทศชาติประสบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ กองทัพบกจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เพื่ออำนวยการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน หรือผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชน สามารถติดต่อผ่านสายด่วนที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 270 5685 ถึง 9 ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 4 มิถุนายน เป็นวันที่ 155 ของปี หรือวันที่ 156 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 210 วันในปีนั้น วันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 1582 พระเจ้าเฮนรี่ที่ 3 สวมมงกุฎในฐานะกษัตริย์แห่งเยอรมนี วันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2487 สงครามโลกครั้งที่ 2 กรุงโรมตกอยู่ภายใต้การยึดครองของฝ่ายสัมพันธมิตร นับเป็นเมืองหลวงของฝ่ายอักษะแห่งแรกที่ถูกยึดครอง วันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 คณะผู้แทนองค์การทำนุบำรุงอนุรักษ์เรือประวัติศาสตร์โลก เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเหรียญรางวัลมรดกทางทะเลขององค์การเรือโลก ให้แก่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสี เนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม